วันนี้ผมจะมาทำศิลปะสร้างสรรค์รูปภาพสามมิติกันครับ ซึ่งผมจะทำเป็นน้องแมวเหมียวแสนน่ารัก อีกทั้งยังสามารถเก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนได้อีกด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรมาทำไปพร้อมกันได้เลย อุปกรณ์เศษกระดาษแข็ง ความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ปากกา สีไม้ สีเมจิก และถ้ามีสีชอล์กด้วยจะดีมากๆเลยครับ กรรไกรตัดกระดาษ เทปใส และแม็กเย็บกระดาษ เริ่มแรกผมจะวาดใบหน้าน้องแมวเหมียวก่อนนะครับ จากนั้นก็เติมตา เติมปาก เติมจมูก เพิ่มหนวดนิดนึง แล้วก็วาดหูครับ ต่อมาก็เริ่มระบายสีได้เลยครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม แล้วเราก็มาตัดหัวน้องแมวกัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาตัดกระดาษสี่แผ่นเพื่อเป็นตัวน้องแมว จากนั้นก็ระบายสีได้เลย เสร็จแล้วเราก็ม้วนลำตัว จากนั้นเราก็ใช้แม็กเย็บกระดาษไปหนึ่งที ปุ๊บ ทำให้ครบสี่อันเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้เทปใสเพื่อแปะลำตัว อันนี้ก็คือจะทำให้ตัวของน้องแมวเนี่ยเชื่อมกันนั่นเอง ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ แล้วเราก็แปะเทปใสเพื่อประกอบหัวกับลำตัวของน้องแมว หลังจากนั้นเราก็มาตัดหางน้องแมว แล้วก็ระบายสีได้เลยครับ แปะเทปใสที่หาง แล้วก็ประกบกับลำตัวได้เลย ต่อมาตัดฐานน้องแมวและระบายสีให้เรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้าย แปะเทปใสที่ฐาน แล้วประกบเข้ากับลำตัวน้องแมว
สุดท้ายแล้วศิลปะสามมิติของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปร่างน้องแมวเหมียวที่สามารถวางอุปกรณ์เครื่องเขียนได้ด้วย โอ้โห สุดยอดเลยไหมครับ นี่ very good.